เปิดภาพครอบครัว เวียร์วิกกี้ฉลองครบรอบ น้องวิริน รอบ 5 เดือน อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆที่ตอนนี้แฮปปี้กับการเลี้ยงลูกสุดๆอย่างพระเอก เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศและคุณแม่ วิกกี้พีมนยา เรามักจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของน้องวิริน ผ่านอินสตาแกรมบ่อยๆทำเอาเฟ้นต่างตกหลุมรักกันเลยทีเดียวสำหรับสาวน้อยสุดแสนจะน่ารักอย่าง น้องวิริน ล่าสุด วิกกี้ ก็ได้เผยภาพพร้อมหน้าครอบครัวสุดอบอุ่น พ่อแม่ลูกพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า Happy 5 month anniversary to baby วิลินสุขสันต์ครบรอบ 5 เดือนของลูกวิรินนะคะ ป้ามีและทุกๆคนในครอบครัวรักลูกที่สุดในโลก ขอบคุณที่พี่น้องๆแฟนคลับทุกคนที่ติดตามและ support ครอบครัวเราเสมอมา ด้วยรักและคิดถึงจากพวกเราครอบครัวตัววอค่ะ @where19 @wilin.vw19 @pattynas งานนี้แฟนๆต่างก็พากันเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ เป็นภาพที่เห็นแล้วหลายคนก็ชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้กันยกใหญ่